สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการทำงาน โดยเปิดโอกาสให้พนักงานส่งผลงานนวัตกรรมที่น่าสนใจ เข้าร่วมประกวดในกิจกรรม PEA Innovation Contest 2022 ค่ะ
ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA พลิกโฉมองค์กรด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการทำงานในทุกส่วนขององค์กร ทั้งด้านโครงข่ายลูกค้า การพัฒนาบุคลากร รวมถึงการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับการใช้งานตามความต้องการทางธุรกิจ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้บุคลากรในองค์กรนำเสนอแนวคิด และร่วมพัฒนานวัตกรรมด้านซอฟต์แวร์ ในกิจกรรม PEA Innovation Contest 2022 ที่มีทีมนวัตกรทั้งหมด 13 ทีม ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวด แนวคิดการพัฒนานวัตกรรมด้านซอฟต์แวร์ โดยทุกทีมได้นำเสนอผลงาน พร้อมทั้งรับฟัง แนวทางการทำงาน ด้วยการนำนวัตกรรมมาปรับใช้ จากนายทวิระพานิชสมบัติ ผู้มีประสบการณ์การทำงานด้าน software development มากกว่า 20 ปี จากกิจกรรมในปีนี้มีทีมนวัตกรที่ผ่านการคัดเลือกแนวคิดการพัฒนาผลงานนวัตกรรมด้านซอฟต์แวร์จำนวนทั้งสิ้น 3 ทีม ประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีม CBD Innovation ผลงานระบบจัดการงานก่อสร้างและสร้างเอกสารอัตโนมัติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีม Strong ICT ผลงานระบบ PEA Budget Management System รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีมหินวิ่งหนีไปไหนไม่รู้ช่วยหาที ผลงานระบบ PEA Risk Map ซึ่งทีมที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 3 ทีมและทีมอื่นๆ ที่มีไอเดียโดนใจคณะกรรมการ และมีผลต่อองค์กรจะได้เข้าร่วมโครงการ Ad Hoc 2022 ของ PEA Innovation Hub เพื่อร่วมพัฒนาซอฟต์แวร์ต่อไป
ผลงานนวัตกรรมที่ผ่านคัดเลือกจะถูกนำไปพัฒนาต่อยอด ให้สามารถนำไปใช้งานได้จริง ตามแนวทางการดำเนินงานของ PEA ที่จะนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้สนับสนุนการทำงานในทุกส่วนขององค์กร รองรับการใช้งานตามความต้องการทางธุรกิจไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ